เราจะหาผลตอบแทนของกองอินเดียกองหลักมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้เนื่องจากกองหลักเนี่ยเขามีมาตรฐานในเรื่องของการ รายงานผลตอบแทนแตกต่างกันนะคะ
ครับ
เราก็เอามาดูให้ได้มากที่สุดก็คือหนึ่งปีสามปี นะคะระดับห้าปีเพื่อให้เห็นภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของ year to date ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะคะอันนั้นเอาเป็นว่าในส่วนของกองทุนหลักนะคะเราดูก่อนนะคะตารางแรกอันนี้เป็นข้อมูลนะวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม กองที่ทำผลงานได้ดีที่สุด ถ้าเทียบในส่วนของกองทุนหลักเนี่ยจะเป็น เค ที India นะคะซึ่งเป็นกอง Invesco India Equity Fund ของ Invesco นะคะได้ ยี่สิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะกองที่ทำผลงานอันดับสองก็คือ Goldman Sachs นะคะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ อันดับสามก็คือเอ่อ กองของอโศก White Oak นะคะ สิบเก้าจุดสี่แปด นะคะอันนี้ถ้าถ้าเป็นมองภาพใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามองในส่วนของ เอ่อหนึ่งปีนะคะซึ่งเราจะเห็น ภาพได้ชัดที่สุดค่ะน้องเช็คใครได้อันดับหนึ่งคะ
ครับ ก็เป็น Invesco India ครับ ที่ได้ผลตอบแทนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตามมาด้วย Goldman Sachs นะครับ อยู่ที่ สามสิบหก ครับ แล้วก็ตามมาด้วย Asset Plus ครับ ที่รวม สาม กองทุนเข้าด้วยกันครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ Asok White Oak นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ครับ แล้วก็ ยู ที ไอ India อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็คือต่ำกว่า
ค่ะ
ต่ำกว่าเพื่อน
ก็ตอนนี้เอ่อ Invesco ชนะขาดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้ามาดูสามปีเอ่อย้อนหลังเนี่ย
ก็ยังชนะเช่นกันครับ
Invesco ก็ยังชนะอยู่ได้ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะอันดับเอ่อสองก็จะเป็นของ Mirae นะหุ้นเล็กเนาะ
ครับ
หุ้นเล็กก็ทำได้ดีนะคะ สิบหกจุดหนึ่งสาม แล้วก็เอ่อในส่วนของ Rams ก็ สิบสี่จุดห้าห้า นะคะ Goldman Sachs ก็เอ่อ ได้ประมาณ สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะตัว ยู ที ไอ นี่ผลงานไม่ค่อยดีนะในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแต่ถ้าดู เรามาดูห้าปีบ้างนะคะถ้าดูห้าปีเนี่ย Invesco ก็ชนะนะคะน้องเช็ค
ครับ
แล้วก็อ๋อตัวมิเลเนาะมิเลเพราะว่าเป็นหุ้นขนาดเล็ก
Invest กับ Mirae Mirae ก็โดดเด่นครับ ครับ
นะคะมิเรจะโดดเด่นที่สุดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถ้ามองในหุ้นเอ่อในส่วนที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ ขนาดกลางที่ผสมผสานกันเนี่ยถือว่า Invesco ก็ถือว่าเป็นบลจ.ที่แข็งแกร่งนะคะ ในเรื่องผลตอบแทนได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่นับกับหุ้นขนาดเล็กอย่างมิเรนะคะ ก็ถือว่า Invesco ก็ทำผลงานได้ดีทั้งระยะสั้นกลางยาวนะน้องเช็คเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาเรามาดูผลตอบแทนที่เป็นระดับกองทุนไทยดีมะ
ครับ
เออ มันก็มีผลงานแค่เล็กๆน้อยๆแหละ เพราะว่ามันมาไม่พร้อมกัน เราก็เลยเอามาดูสักหนึ่งปีแล้วกันเนาะ น้องเช็คเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่ากองของ Principal เองก็เพิ่งตั้งไม่นาน เราเพิ่งจัดสัมมนาไปกับ Principal นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานหนึ่งปีก็เลยยังไม่มีนะคะ ถ้าเรามาเทียบหนึ่งปีที่ เอ่อ เราหาผลตอบแทนได้มากที่สุดเนี่ย ใครชนะคะ อันนี้ผลตอบแทนของกองทุนหุ้นอินเดียที่มีขายอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ครับ ก็ยังเป็น เค ที India เหมือน เหมือนเดิมครับ หนึ่งปีย้อนหลังก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามมาด้วย Eastspring India ยี่สิบแปดจุดสี่ นะครับ ตามมาด้วย เอส ซี บี India อี คิว นะครับ ก็อยู่ที่ สิบแปด นะครับ แล้วก็ เอ เอส พี India สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ครับ
ค่ะ เอ เอส พี อินเดียนี่เพิ่งเปลี่ยนนโยบายมาไม่นานนี้นะคะ ดังนั้นผลงานก็จะเป็นผลงานของมิเรด้วยเนาะ น้องเช็คเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ที่เทียบมาให้ดูเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพของกองทุนหุ้นอินเดียที่อยู่ในอินเดียนะคะ
ครับ
เอ่อ ที่อยู่ในไทยอะนะคะ ทีนี้ถ้ามาดู อ่า สามปี ห้าปี หรือว่า อ่า ตั้งแต่จัดตั้งอะไรก็ตามเนี่ย เนื่องจากว่าระยะเวลามันไม่ค่อยพร้อมกันเนาะ
ครับ
มันก็เลยอาจจะดูได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ดังนั้น เอ่อ ผลงานตรงนี้เราก็มองว่าเป็นผลงานที่เราเอาดู ดูไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะคะ สำหรับ เอ่อ สามปี ห้าปี เราก็ยังมองว่า Invesco ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะ ใน ในแง่ของ สาม ปี แล้วก็ถ้า ห้า ปีก็จะใกล้เคียงกันกับ เอ่อ ในส่วนของ Eastspring นะคะ ของ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ เค ที อินเดียกับในส่วนของ Eastspring อินเดียก็ถือว่าในระดับ ห้า ปีก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ เราเอาค่าธรรมเนียมมาฝากนักลงทุนด้วยครับ เทียบค่าธรรมเนียมกันนะครับ ของ K เค ที India เนี่ยก็จะรวมค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเทียบกับกองอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าค่าใช้จ่ายจะต่ำที่สุดครับ
ค่ะ ณ ตอนนี้นักลงทุนก็คงพอจะทราบแล้วนะคะว่า อ่า ถ้าจะ จะตัดสินใจ
ครับ
ลงทุนในหุ้นอินเดีย ควรจะไปหากองไหนนะคะ แต่อยากให้มองทุกๆมิติเนาะเพราะว่าสุดท้ายเรามาจบที่ผลตอบแทนก็คงไม่ได้เป็นตัวชี้วัดใน
ครับ
เอ่อ ในเรื่องของการเลือกนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเราต้องไปดูว่าผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยมีมุมมองการลงทุนไปข้างหน้ายังไงนะคะ แล้วเน้นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลาง ขนาดใหญ่ขนาดไหน ทีนี้ในเรื่องของการลงทุนเราอาจจะมีการผสมผสานระหว่างกองที่หนึ่งกองที่สองหรือว่ามีสามกองก็ได้ เพราะว่า เอ่อ เนื่องจาก ตัวอินเดียเองก็มีขนาดขนาดใหญ่นะคะ เป็น เป็น เอ่อ ตลาดหุ้นที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนถ้าเรา เราดูในเชิงคุณภาพเนี่ยชอบที่ไหนคะ
ก็ถ้าดูสถิติย้อนหลังครับ ก็ชอบของ Invesco ครับ เพราะว่าผลงานโดดเด่นที่สุด แต่ว่าในช่วงนี้พอมีการรวมรัฐบาลนะครับ ก็จะมีการกระจายไปที่ชนบทมากขึ้น ก็เลยมองว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย มองว่าจะมาในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เราอาจจะเลือกมีกลยุทธ์ในการเลือกสักสองกองสามกองก็ได้นะคะเพราะว่า
ครับ
เอ่อ อาจจะมีหุ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีหุ้นเล็กหุ้นกลางเข้ามาเสริมทัพด้วย อันนั้นก็จะเป็น เอ่อ การลงทุนที่เราอาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการเติบโตให้มันครบถ้วนนะคะ สำหรับตลาดอินเดีย ซึ่งเรามองว่าจะเป็นตลาดที่เติบโตในระยะยาวค่ะ วันนี้เราพูดกันมานานมากเลยน้องเช็ค
ครับ
เจาะลึกอินเดียแบบเยอะมากเลยนะคะ หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนนะคะ
ครับ ก็เรามองว่าหุ้นอินเดียเนี่ยจะเป็นเสือตัวใหม่ของโลกนะครับ เราก็เลยนำมาฝาก ห้ากองทุนครับ มาเปรียบเทียบว่าแต่ละกองเนี่ยมีความเหมือนมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในหุ้นอินเดียนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ครับ หรือว่าสำหรับนักลงทุนที่มีกองทุนอยู่แล้วนะครับ อยากจะมาปรึกษาเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ครับ ถ้าชอบข้อมูลนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ได้ทุกวันศุกร์บ่ายโมงครึ่ง วันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพูดเรื่องกองอะไรรบกวนติดตามนะคะ เราเล็งไว้แล้วว่าเรื่องจีนเนี่ยต้องมานะคะ
อืมครับ
ก็ฝาก
ครับ
ติดตามทุกวันศุกร์นะคะ บ่ายโมงครึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับลิค หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ